อันนี้เป็นแคนใครไม่รู้นะผมเห็นในเฟซนะเขาประกาศรับ น่าจะตึงอยู่แล้วดูดิ แคนอะไรเนี่ย กิริยศล้านควาเลย โอเคไป let's go เลยละกัน ไม่หวานอยู่ละ เฮ้ยจะไหวไหมไอ้เหี้ยแม่งตื่นเต้นว่ะน้องไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้า เอาหมอหล่นเอ้า
First blood.
เอาเม็ดเดียวเองนะ เม็ดแรกเอาเลยโอ้ยเอา เดี๋ยวนะครับ ไอ้เหี้ยนี่มันตึงว่ะไอ้เหี้ยนี่มันตึงว่ะไอ้จ้ามันก็เอาอยู่นะไอ้จ้ามันก็เอาอยู่นะ ไอ้จ้า จะไม่เอาอยู่ว่ะไอ้เหี้ยจ้าไม่เอาว่ะ อันนี้ผมเห็นเขาประกาศรับแคนในเฟซนะผมเลยแบบ ไม่มีคลิปแบบว่างไง ทำคลิปแบบ มา test clan เขาไง ไม่รู้จะไหวไหมนะไอ้แค่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ได้แค่เกมแรกนะไอ้แค่ไม่เอานะ ไม่เมาส์เป็นแค่ดึงไม่ลงวะ
First blood.
โอเคได้อยู่ก็ได้อยู่ สองหัวละไอ้แค่ แค่แม่งสองหัวละ ไอ้จ้ามันเอาอ่ะไอ้จ้าแม่งมาว่ะไอ้แค่เอ้ย ไม่ตื่นเต้นว่ะไอ้แค่เอ้ยไม่ เอาจริงตัวนี้ผมอยู่แคนตัวเองนะแต่ แบบ ก็ว่างไงก็ว่างแหละ เอาจริงว่างไง ไม่ได้ทำไง ดูดิให้ดูดูชื่อหมีผมดิดูชื่อหมีดิ อย่า อันนี้เขาฟังเขาของกัน อ๋ออ๋อ ไอ้เหี้ยเอ้ยจะไปยิงเขาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยจะไปยิงเขาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย มาเดี๋ยวผมขอเงียบไปนึงนะสมาธิแบบ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยดูดิแม่งขังกูโอ้ ไอ้เหี้ยไม่เอากูไหนไอ้วอโอ้ติดบั๊กโอ้ไม่ไม่ตายแล้วไอ้เหี้ยจริง บอกเลย ไม่ไหวกูหรอก เออไอ้เหี้ยเออแม่งกูโดนแล้วไงไอ้เหี้ยมันเอากูแล้วมันเอากูแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง เหี้ยแม่งสู้ไม่ไหวจริงไอ้เหี้ย ของเงี้ยไปเลยนะพูดของเงี้ยไปเลยนะคนดู แม่งตึงว่ะแม่งตึงว่ะไอ้แค่แม่งตึงว่ะ หมอหลอนหมอหลอนหมอหลอน เอาเขาบอกไม่ตาย เอาคนดูเอา เอา บักเอา นี่ไงเขาหัวไม่ตายเขาหัวไม่ตายเฮ้ย ไม่เขาหัวไม่ตายว่ะโอ้คนดู หมวกรุดกระบาลแย่กระบาลโยกหัวแตก โอ้ นี่นะคนดูถ้าเราแบบเราเราถ้าถ้าเจอตึงจริงนะคนดูนี่เลยเราเล่นสเต็ปนี้เลย แต่แบบเดินยิงอะ แบบไม่ต้องกระโดดอะ เต็ปอายุอะเต็ป เต็ปคนดังอะที่เต็ปบอลอะอย่างเงี้ยนะเต็ปเงี้ย มันไม่ใช่การสแนปนะคนดู เขาได้แบบ มันลดการตายนะ เนี่ยเวลาเราบางทีเรากระโดดเงี้ยมันมันเล็งหัวง่ายไง เนี่ยเราเล่นแต่เดินยิงนะถ้าเจอตึงนะ เขาเล่นฐานเหรอวะเฮีย นี่เขาเล่นฐานเนี่ยไม่ไหวแน่เลย เอากูหลอนอย่างเงี้ยเอา เอาเอาเอา นี่อ่ะ ก็แลกกันไปเลยแลกเลือดแลกหนองกันไปเลย อันนี้ เขาบอกตอนแรกเขาเขียนไว้ว่าเออชายสี่หัวผู้หญิงสามหัวมั้ง แต่อันนี้ผมเล่นในคอมเขาบอกว่าขอห้าหัวแล้วกัน นี่ผมยิงเมื่อกี้หัวนะสามหัวปะ เท่าไหร่วะ เฮ้ยสี่หัวดิยังไม่ได้อัดตัวนี่หว่า เฮ้ยหรือสามวะ เท่าไหร่วะไม่รู้อะช่างมันแล้วกัน ผมว่าเกมนี้เราแบบแบบเราไม่ได้ทำนะคนดู อ๋อทำไมกูหลอนบ่อยอย่างวะ เบมเฮ้ยลูกกระสุนยังไม่ออก เบม เบมเบมเบม เบม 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 ภาพรวมไปเลยละกัน ไม่มีอะไรเอ้า โอ้ยเหี้ยแล้วนะ นี่ไง เอออ๋อ เนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งแหลกว่าคนดูคอมผมเป็นอะไรวะโอ้คอมก็เพิ่งจะซื้อมาไอ้เหี้ยแม่งแหลกชิบหายเลยว่ะ มันเป็นที่คอมมันเป็นที่โปรแกรมวะคนดูช่วงเนี้ย กูแตกเป็นอะไรไม่รู้แม่งโคตรเออไอ้เหี้ย ใครมีโปรแกรมดีๆแนะนำมานะคอมเมนต์มาเลย ผมว่าจะย้ายไปเล่น เอ็ม เอส ไอ ละเพื่อนผมเล่นอยู่นะ ไม่รู้มันดีไหม แต่มันโคตรแหลกอะ คนดูว่าไงวะ ไม่รู้มุมมองคนดูมันจะแหลกไหมนะแต่ผมแม่งแบบ กระตุกอะ ไอ้บอบิด บอบิด เขานั่งทำอะไรวะ นี่ไง บอกแล้วอย่าวิ่งเออ บอกแล้วอย่าวิ่งเออบอกแล้วละ เนี่ย วิ่งตรงๆก็แตกไปดิ ไม่อยากเจ็บจิ๋มอย่างนี้ค่อยวิ่งนะน้อง จ้าไม่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเลยไอ้เหี้ย แม่งไอ้เหี้ยจะเจ็ดหนึ่งแล้วว่ะไอ้เหี้ยคนดูแล้วแบบเราจะแกล้งยอมให้เขาหน่อยไหมเอาไหม หรือว่าจะจบเลยถ้าจบเลยทีนี้ก็ ก็ไม่รู้มันกี่นาทีแล้วอะแต่ก็น่าจะไวอยู่มั้ง จบเลยแล้วกันไม่รู้จบได้ไหมนะไอ้เหี้ยจะจบเขาได้เลยจะโดนเขาจบกูก็ไม่รู้นะคุณดู เขาเล่นไหนวะเอ้า ผมดูบางทีผมเงียบไปเพราะว่าแบบ ผมตั้งใจเล่นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย นี่ไงระยะจูบไปดิเบม จูบดิ คลิปนี้ก็แบบ ไม่มีอะไรเยอะหรอกคน ผมกดไปเดี๋ยวดูเขาจะพิมพ์ว่าอะไรเดี๋ยวเราดูในห้องนะไม่รู้เขาจะพิมพ์หรือเขาจะคุยในเฟซนะ เดี๋ยวเราดูก่อน เอา เขาไปไหนแล้ววะ เอา เอา ออกเลย เอา โอเคงั้นคุณดูงั้นผมไปละ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละไปแล้วคุณดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เจ้า